เองมาหน่อยเมื่อกี้
แล้วตอนมันเป็นซีนแรกของวันนั้นเลย
อ่า
แล้วแฟนคลับแซว
แต่ว่าอะไร
พุงออก
พุงออก
ไม่แล้วผมมาเพิ่งกินอิ่มเลย
เอา
แล้วผมแบบมันถ่ายหลายเทคไง
ครับ
เราช่วงนี้เราก็ไม่ได้เก่งช่วงนี้เลยเราก็ปล่อยตัวเลยก็ป่องนิดนึงนะ
แต่หล่อหล่อไหมครับหล่อไหม เป็นคอเต่าไม่จริงใจ
กำลังดีกำลังดี
อยากจะบอกเซอร์ไพรส์นี่
อันนี้ โอเค วิลเลียมครับ
วิลเลียมวิลเลียมทำตัวเป็นพระเอกหน่อย
เราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอก
นิดนึงไง อะไร เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ ดูฟังจากคำตอบน่าจะเป็นน้องตุ้ยนะเนี่ย ดีดีดี
อะไร
ครับเกิดอุบัติเหตุนิดนึงฮะ
เกิดอะไรขึ้นวิลเลียม อย่าบอก
รับไอติมหรือรับผมไปกินดีครับ
แน่นอนว่าตอนนี้ก็ถือว่างานเยอะเลยใช่ไหม ครับ
โอเค ขอบคุณครับโอเคพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม